สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารีกับ KruSao Channel ลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬาค่ะ ฝึกลีลาศให้คล่องไม่ต้องรอคู่นะคะ สามารถฝึกเองได้ เมื่อเราฝึกแล้วจนเราคล่องด้วยตัวของเราเองแล้ว เวลาที่เราไปเข้าคู่เต้นเราก็ปรับอีกนิดหน่อย เราก็จะเต้นด้วยกันได้อย่างสนุกแล้วล่ะค่ะ มีหลายคนสับสนระหว่าง Progressive Link กับ Right Foot Walk to พี พี หรือว่า Walk and Change to พี พี นะคะ สิ่งที่เหมือนกันระหว่าง Progressive Link กับ Right Foot Walk to พี พี ก็คือ Position นะคะ จาก Position ที่เราเป็น normal position ก็จะเปลี่ยนเป็น promenade position เหมือนกันนะคะ และข้อแตกต่างระหว่าง Progressive Link กับ Right Foot Walk to พี พี สิ่งแรกก็คือการนับค่ะ นับไม่เหมือนกัน Link จะนับ quick quick หรือ and slow ส่วน walk and change to พี พี หรือว่า right foot walk to พี พี จะนับ slow and walk and change to พี พี นับ slow and ก็เพราะว่า สเต็ปของ walk หรือ figure ของ walk เรานับ slow เมื่อเรา change to promenade เราจะ change ตอน and สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือ Progressive Link ผู้ชายนะคะ จะนับมีสองสเต็ปนับ quick quick ผู้ชายจากเท้าซ้ายก้าวขึ้นหน้า quick นะคะก้าวขึ้นหน้ามี ซี บี เอ็ม นะคะก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้ามี ซี บี เอ็ม นับ quick แล้วแยกข้าง quick แยกข้างด้วยเท้าขวา เดี๋ยวลองใหม่นะคะ Progressive Link ของผู้ชายนะคะ เท้าซ้ายขึ้นหน้า มี ซี บี เอ็ม ค่ะ quick quick หรือนับอีกอย่างหนึ่งคือ and slow ผู้ชายก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้า แล้วหน้าอยู่ทางซ้าย quick และหน้าไม่ไปขวาก็ได้ค่ะ หมุนแค่บ่า quick หรือถ้าหากว่าจะมีให้มี head action ด้วย ก็ quick ให้เรามีหน้าด้วยนะคะ quick quick อันนี้คือสเต็ปของผู้ชายหรือว่าเท้าของผู้ชายนะคะ Progressive Link เราจะนับ quick quick หรือ and slow ผู้ชายนะคะ and slow เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะในสเต็ปของผู้ชาย ก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้า มี ซี บี เอ็ม นับ quick quick หรือ and slow ส่วนผู้หญิง จะถอยเท้าขวา ผู้หญิงจะถอยเท้าขวานะคะ quick แล้วแยกเท้าซ้ายสะบัดหน้าไปทางขวา quick Progressive Link ในสเต็ปของผู้หญิงนะคะ ตอนแรกผู้หญิงหน้าอยู่หน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือก่อน นะคะ quick แล้วแยกเท้าซ้ายสะบัดหน้าไปขวา quick การที่ผู้หญิงเปลี่ยนหน้าจากซ้ายไปขวา ตรงนี้แหละค่ะทำให้เกิด promenade position นะคะ Right foot walk to พี พี ชื่อก็บอกว่า right foot walk walk จะนับ slow slow จะมี left foot walk right foot walk ถ้า left foot walk จะมี ซี บี เอ็ม slow slow นะคะ walk เราจะมีเท้าซ้าย มีเท้าขวา right foot walk and change to พี พี ก็จะใช้เท้าขวาค่ะ มาจากอันนี้เป็นสเต็ปของผู้ชายนะคะ ก้าวเท้าขวา slow เราจะ change to promenade หรือ change to พี พี แล้วก็ and นะคะ slow walk มาค่ะ walk เท้าขวาขึ้นหน้า slow แล้ว change to พี พี and เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะ right foot walk to พี พี ก็คือเท้าขวา walk ขึ้นหน้านะคะ นับ slow พอเราจะ change to พี พี ดึงกล้ามเนื้อตัวมาทางขวา and แล้วดึงเท้า เท้าก็จะถูกดึงมาแตะ มา point ไว้นะคะ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึง ดูจากด้านข้างก็ได้นะคะ walk ด้วยเท้าขวา right foot walk slow and ตรงนี้คือ right foot walk to พี พี ไม่ใช่ progressive link นะคะ figure ในประเภท standard หรือ ballroom จะเป็นชื่อ ของผู้ชายนะคะ เท้าขวาของผู้ชาย หมุนขวาของผู้ชาย จะใช้ผู้ชายเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันใหม่นะคะ Progressive Link นับ quick quick หรือ and slow มีสองสเต็ปคือ quick quick หรือ and slow นะคะ สเต็ปแรก เท้าซ้ายมี ซี บี เอ็ม เหมือนกัน quick แล้วเดี๋ยวแยกขวาคืน ซี บี เอ็ม ให้ เขาเรียกว่ามี staccato นะคะในแทงโก้มันก็จะทำให้ sharp quick ผู้หญิง Quick quick หรือเราจะนับ and slow ผู้หญิง and slow Right foot walk to P P ค่ะ slow and อันนี้สเต็ปผู้ชายนะคะ right foot walk slow change and ค่ะ ผู้หญิงก็จะต้องเท้าซ้าย เพราะผู้ชาย walk ขวา ผู้หญิงต้อง walk ซ้ายถอยหลัง slow and ดูผู้หญิงด้านหน้านะคะ ผู้หญิงหน้าอยู่ซ้าย walk เท้าซ้ายมา slow แล้วสะบัดหน้าขวา แล้วดึงเท้าขวามาแตะด้วย and ค่ะ ผู้หญิงนะคะ walk เท้าซ้าย slow and หวังว่าคลิปนี้จะคลายข้อสงสัยระหว่าง progressive link กับ walk to P P หรือว่า walk and change to P P นะคะ walk to P P เนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ในแทงโก้จะคุ้นเคยกับ progressive link หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ชอบลีลาศรักลีลาศและคนที่เริ่มเข้ามารู้จักลีลาศ ครูเสาจะมีคลิปสอนตั้งแต่ระดับ beginner ไปเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักลีลาศหรือว่าเพิ่งเข้ามาในครั้งแรกลีลาศเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์มีทั้งทฤษฎีมีทั้งปฏิบัติ น่าสนุกค่ะ ลองเข้ามาสัมผัสกันดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดรูปกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วเราจะได้มาเรียนลีลาศด้วยกันกับครูเสานะคะ ใน KruSao Channel ลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬาค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย